เมื่อพูดถึงอาหารที่เป็นที่ถูกอกถูกใจคนไทยแล้วก็คงหนีไม่พ้นเมนูยำแหละครับที่เป็นอาหารที่ทานง่ายๆมีรสจัดจ้านและหากพูดถึงร้านขายยำที่เป็นกระแสร้านยำร้านแรกๆที่ทุกคนนึกถึงคงจะหนีไม่พ้น After Yum ถ้าหากถามว่าทำไมร้านนี้ถึงโด่งดังให้ลองนึกภาพครับคนนับร้อยมาต่อคิวกันยาวเหยียด ไม่ใช่ว่าไปถึงร้านแล้วคุณจะได้นั่งทานทันทีนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเราคงไม่ต้องมาถึงพัทยานี่นะครับ และนั่นครับเป็นสาเหตุที่อมรินทร์อะคาเดมี่ของเรามาหาคำตอบในวันนี้ว่าทำไมคนต้องมาต่อคิวรอที่ร้านนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้โชคดีมากเลยเนี่ยทุกทีต้องมาแบบเหมือนแบบต้องมารอคิวแต่วันนี้ผมถือว่าเป็นแบบเหมือนโชคของผมเลย
คือร้านเราอะค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายอะแซงคิวมาได้เลยค่ะ
โอ้โหนี่ยิ่งโชคดีของผมเลยเนี่ยแต่เมื่อกี้ครับผมเปิดไปผมบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่คิวยาวเหยียดที่สุดในประเทศไทยมีระบบจัดการร้านมีจุดเด่นยังไงอะครับ
เข้ามาตามตามกระแส
ตามกระแส
เพื่อนทานคนนู้นเช็คอินคนนี้กินแล้วอยากลองอยากรู้
อืม ค่ะ
อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเรื่องของรสชาติใช่ไหมครับ
อ่ะถ้าเป็นเรื่องของรสชาติเอาจริงแล้วแต่คนชอบลิ้นใครลิ้นคนนั้นเลยค่ะแต่ที่ร้านจะเน้นเรื่องคุณภาพ
ครับ
คุณภาพอย่างเดียวเท่านั้นที่เราเราเน้น
แล้วถ้าของหมดต้องสั่งยังไงอะครับต้องเตรียมยังไง
หมดก็วิ่งหนีปิดร้านหนีเลยนะ
โอ้โห
มันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ซึ่งลูกค้าที่มาในแต่ละวันเนี่ยค่ะเราก็จะรู้แล้วว่าเรามีกำลังในการจัดเตรียมในการจัดหาได้มากน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ ครับ เห็นบอกว่าเมื่อวานน้องผมเขามีแบบเหมือนให้โจทย์มาใช่ไหมครับ
โจทย์ของเราในวันนี้ครับเราขอให้ After Yum สั่งวัตถุดิบจากร้าน Unilever Professional Solution ใน Shopee มาทำเมนูพิเศษให้เราได้ทานกันไปดูดีกว่าครับว่าเขาสั่งอะไรมาบ้าง
อันแรกเลยนะคะนี่ค่ะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะเขาบอกว่ากรอบกรุบชุบอาหารอร่อยชุบอะไรก็อร่อยถ้าเราอยากจะทานผู้ชายเราก็จะเอาผู้ชายมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อร่อย เอาผู้ชายมาชุบใช่ไหมคะ
มาชุบชุบชุบแล้วก็ทานงำงำงำที่สองนี้เลยค่ะเป็นเป็นเป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้น
อ๋อ เข้มข้นจริงหรือเปล่า
เข้มข้นจริงข้นมากข้นคลักคลัก
อ่า อ่า
โอเคเลย
ซึ่งสองตัวเนี้ยเรามามาแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
โอเคเดี๋ยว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 แต่เนี่ยผมไม่แน่ใจเราจะทำเมนูอะไรกันอะตอนเนี้ย
อันนี้ดูดู จ๋า วันนี้นะคะเราจะมาเอามายำ
อ่ะฮะ
ยำกุ้งกรอบซอสมะขาม
อื
ค่ะ
อืมอีกตัวหนึ่งก็อร่อยเหมือนกัน
ม
อยู่ไหนคะทีมงานพา
อร่อยไม่ได้ ไม่ได้
โอ้โหเดี๋ยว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 
อันนี้อร่อยไม่ได้
สั่งมาทำไมเนี่ยสไลด์
อ่าอันนี้นะคะเพราะว่าเราทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการล้างจานอ่าฮะทานเสร็จแล้วก็ล้างจะได้สะอาดใช่ไหมคะแม่
อ่าฮะ อ่า
ใช่ค่ะเป็นลมกับการท่องขั้นแรกเลยนะคะเราก็เทใส่
เรามาเริ่มทำอาหารกันก่อนดีกว่า
ยังแม่
เดี๋ยว
เนี่ยง่ายๆเลยค่ะวิธีการไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากเราเอากุ้งเนี่ยค่ะมาชุบมาชุบเลย
ค่ะ อืม
อ่าโอเ
อ่า
ชุบ
ค
ง่ายๆไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ
ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะแม่
ใช่ไม่ต้องผสมเลย
เพียวๆ
เพียวๆ
เออ
เป็นไงบ้างครับ challenge ของเรายากไหมครับ ที่เราให้ทดลองใช้ตัวที่เป็น Unilever Professional Solution
คือจะบอกว่าจริงๆอาหารในในยุคปัจจุบันนี้มันคือยุคของออนไลน์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนและตัวตัวดุดดิวเองแล้วก็ตัวพี่แต่งเนี่ยถนัดในเรื่องของการสั่งกดเอยอะไรเอยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ยากเลยค่ะง่ายมากๆและที่สำคัญบอกได้เลยนะคะว่าแบบมีของให้เลือกเยอะมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะ
อ่าฮะ ครับ อ่า โอ้โหเป็นคุณพ่อไปแล้วนะครับ
<laughs> นี่นะคะยกยกตัวอย่างเมนูนี้ค่ะที่เราสั่งมาจริงๆเราไม่ได้สั่งเยอะเลยนะคะตัวแรกก็จะเป็นแป้งทอดกรอบแล้วก็น้ำมะขามบอกได้เลยว่าแบบแค่สองสามอย่างสั่งเขาก็ส่งค่ะ
อ่าฮะ ครับ สะดวกนะครับแล้วก็สามารถที่จะจ่ายได้หลากหลายช่องทางใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่เราพูดกัน
หลากหลายช่องทางค่ะ เพราะว่าร้านอาหารเนี่ย cash flow เงินสดคือสิ่งสำคัญ เราสั่งมาแล้วปุ๊บ เราเลือกวิธีการโอนได้สารพัดเลยค่ะจะเปย์แบบไหน
อ่า
เปย์ยังไง เปย์แบบถูกใจได้หมดค่ะ
เบอร์บัญชีผมนะครับ
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสาธิตการเปย์นะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งเบอร์บัญชีให้เลยหลายๆคนคงสงสัยเนอะ After Yum มีที่มายังไงไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอาจริงเราสองคนเนี่ยรู้จักกันมาจากการกิน
อืม
เราชอบกินชอบตระเวนกินตามที่ต่างๆ แล้วก็แข่งกันว่าใครหาร้านอันไหนได้อร่อย ทีนี้ก็ช่วงนั้นกินเจสิบวัน นัดกินข้าวตอนเย็นแต่เขาไม่ทานเจไม่กินเจ
ค่ะ
เราก็เลยทำยำปูให้ทานซึ่งเราไปร้านเพื่อนพอดีก็ทำแบบไม่ชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นางก็อุ้ยแม่ทำไมมันอย่างนี้อย่างนี้
อร่อยมากยังจำรสชาติได้อยู่เลย
แล้วทีนี้ปุ๊บอีกวันร้องกินอีก ถ้าอยากกินขนาดเนี้ยเปิดร้านกันไหมลูก
อืม
ง่ายๆโง่ๆสักสามเดือน
คือตอนแรกไม่ได้ตั้งว่าจะทำยาว
ไม่ได้ตั้ง
กะว่าทำสั้นๆ
ไม่อะค่ะคิดว่าแค่สามเดือนแล้วก็พอ
สามเดือนเปิดสองอาทิตย์ ไม่รู้หรอกว่าเราชอบรสชาตินี้แล้วคนอื่นจะชอบแบบเราไหม
ถูกต้องค่ะ
เราก็เลยทำแค่ระมัดระวังตัว การคิดชื่อร้านก็ช่วงนั้นเนี่ยเราเป็นคนชอบกิน After You แล้วเสร็จแล้วงั้นเป็น After Yum แล้วกันมันลงตัว แล้วมันเหมือนเขาดี มันก็ผ่านมาวันนี้จนเวลาสองปีแล้ว
เมื่อกี้เท่าที่ฟังมาครับเปิดร้านมาสองปีแล้วแล้วมีแผนในการขยายสาขาบ้างไหมครับตอนนี้
ค่ะ จริงๆแผนในการขยายสาขาถ้าโควิดไม่มาเนี่ยเราจะเปิดกรุงเทพแล้วก็ต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว ปีหน้าเราก็จะเตรียมในเรื่องของแฟรนไชส์ถ้าเป็นเป็นต่างประเทศก็เตรียมในเรื่องของสาขาเวียงจันทร์ที่จะเป็น master master franchise หรือหรือว่าจะเป็นสิงคโปร์แต่ถ้าในไทยก็จะอาจจะปล่อยแฟรนไชส์ในตามหัวเมืองต่างๆ
อืม มีอะไรที่อยากจะฝากกับคนที่แบบเหมือนแบบอยากที่จะเปิดร้านหรือคนที่สนใจที่อยากมาทำธุรกิจร้านอาหารบ้างไหมครับ
เอาจริงนะ ถ้าคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารสิ่งแรกคือไม่อยากจะให้คาดหวังว่าทำแล้วต้องประสบความสำเร็จทำแล้วต้อง
อืม
success หรือทำแล้วต้องได้ สุดท้ายเนี่ยอยากให้ให้ฝากแค่บอกว่าทำอาหารให้คนที่เรารัก นั่นหมายถึงว่าถ้าเราส่งมอบความรู้สึกดีๆ ส่งมอบสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารักทานเนี่ยผลดีอ่ะจะตอบแทนเราเองทุกอย่างใช้หัวใจในการทำล้วนๆ ถ้าใช้หัวใจในการขับเคลื่อนอ่ะสุดท้ายอ่ะรางวัลแห่งใจเขาจะตอบแทนเราเองค่ะ
ทุกวันนี้การเปิดร้านอาหารนะง่ายมากนะคะก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบงานทุกท่านนะคะมากดติดตามหน้าร้านของ Unilever นะคะ Professional Solution นะคะได้ในแอปพลิเคชัน Shopee กดติดตามแล้วนะคะรับทันทีส่วนลด ห้าสิบ บา เลยค่ะแม่
นี่ถ้าเกิดสมมติไม่ไม่เข้าไปกดติดตามก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับจากที่เมื่อกี้นั่งคุยกันมาผมต้องบอกเลยครับว่าร้านนี้นะครับไม่ได้แบบเหมือนประสบความสำเร็จเพราะเรื่องรสชาติอย่างเดียวนะ ผมว่าเอาจริงๆแล้วจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของความตั้งใจความใส่ใจนี่แหละทั้งสองคนนี้ ถ้าเกิดสมมติใครสนใจนะครับ อยากให้มาลองชิมครับ อยากให้มาลองทานครับ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นครับ เมื่อกี้สองคนได้แนะนำไปแล้ว ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเปิดร้านอาหารครับ ลองเข้าไปใช้ดูครับ Unilever Professional Solution นะครับใน Shopee ลองไปติดตามดูนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมาก ๆ นะครับ เจอกันครั้งหน้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันครับ
นี่แหละครับ เคล็ดลับของร้าน After Yum เราจะเห็นว่าร้านอาหารที่อร่อยจะทำให้คนมาชิม แต่การควบคุมมาตรฐานทั้งรสชาติและบริการ จะทำให้ร้านมีแฟนคลับมากินซ้ำและคงอยู่จนสามารถขยายสาขาต่อไปได้ เก่งอร่อยอย่างเดียวไม่พอนะครับ คุณต้องมีตัวช่วยที่ดีด้วยอย่าง Unilever Professional Solution ที่ช่วยให้คุณซื้อของเข้าร้านได้แบบมือโปร เพราะหนึ่งครับ ครบสำหรับผู้ประกอบการทั้งวัตถุดิบอาหาร และสินค้าทำความสะอาด เพื่อทุกธุรกิจ สองครับสำคัญคือจ่ายเงินสะดวก เลือกจ่ายได้หลายแบบ สามครับ ได้ของดีชัวร์ๆคุณภาพแบบส่งตรงจากผู้ผลิต แนะนำเลยนะครับ ใครสนใจลองเข้าไปดูกันได้ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างแล้ว ส่วนวันนี้อมรินทร์อะคาเดมี่ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ